โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำอำเภอฝาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงใหม่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ จัดการศึกษาเทียบเคียงโรงเรียนมาตรฐานสากล จัดการเรียนรู้สู่ประชาคมอาเซียนและประชาคมโลก โรงเรียนอัจฉริยะจันยา ตามโครงการเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ โรงเรียนสร้างสรรค์สิ่งแวดล้อม และสเต็มศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โครงการโรงเรียนสร้างสรรค์สิ่งแวดล้อมเฉลิมพระเกียรติครั้งที่ 6 และในปีการศึกษา 2564 ได้รับการคัดเลือกให้เป็นศูนย์ขยายผลโครงการวิทยาศาสตร์พลัง10 พร้อมเปิดรับสมัครนักเรียนเข้าร่วมโครงการในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ในปีการศึกษา 2565 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อมุ่งพัฒนาสมรรถนะนักเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีตามศักยภาพ ผ่านกระบวนการของหลักสูตร ปลูกฝังให้ผู้เรียนเป็นผู้ใฝ่รู้ ใฝ่พัฒนา และมีคุณภาพด้วยความสุขใจ ซึ่งโรงเรียนฝางชนูปถัมภ์มีการเตรียมความพร้อมในการบริหารจัดการโครงการห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลัง10 โดยมีการดำเนินงานดังนี้ ด้านผู้บริหารโรงเรียนฝางชนูปถัมภ์มีความเข้าใจในบริบทของพื้นที่และบริบทของผู้เรียน พร้อมส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียน โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล และได้นำนวัตกรรมการบริหารงาน Plus Model ซึ่งคำนึงถึงการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพื่อขับเคลื่อนการทำงานของครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้เรียนให้ก้าวไปสู่จุดหมายที่กำหนด ด้านครูผู้สอน โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์มีสัดส่วนของครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เหมาะสมต่อจำนวนนักเรียน สามารถแยกรายละเอียดตามสาขาวิชาได้ดังนี้ 1. ครูคณิตศาสตร์จำนวน 11 คน เป็นครูในโครงการส่งเสริมการผลิตครูที่มีความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ สควค จำนวน 2 คน ครูโครงการครูคืนถิ่น 1 คน คุณวุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรี 8 คน และปริญญาโท 3 คน 2. ครูฟิสิกส์จำนวน 4 คน คุณวุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรี 4 คน 3. ครูเคมีจำนวน 5 คน เป็นครูในโครงการส่งเสริมการผลิตครูที่มีความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ สควค จำนวน 3 คน ครูโครงการครูคืนถิ่น 1 คน และครูโครงการคุรุทายาท 1 คน คุณวุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรี 1 คน และปริญญาโท 4 คน 4. ครูชีววิทยาจำนวน 4 คน เป็นครูในโครงการส่งเสริมการผลิตครูที่มีความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ สควค จำนวน 3 คน คุณวุฒิการศึกษาระดับปริญญาโท 3 คน และปริญญาเอก 1 คน 5. ครูคอมพิวเตอร์จำนวน 4 คน คุณวุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรี 2 คน และปริญญาโท 2 คน โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์เป็นเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการกับโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ โดยให้ครูผู้สอนเข้ารับการอบรมพัฒนาความรู้ ความสามารถทางวิชาการด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และคณิตศาสตร์ สำหรับครูมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์อย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีการศึกษา 2560 ถึง 2563 โดยอบรมพัฒนาครูในรูปแบบออนไลน์ในปีการศึกษา 2564 นอกจากการอบรมดังกล่าว ครูผู้สอนยังเข้ารับการอบรมพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ในเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับสาขา หรือเนื้อหาที่มีความสนใจจากหน่วยงานอื่น ๆ ผลจากการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องของครูผู้สอน ส่งผลให้ได้รับรางวัลต่างๆ เช่น รางวัล STEM Teacher Contest รางวัลการออกแบบกิจกรรม STEM ศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลการออกแบบกิจกรรม STEM สร้างสรรค์ ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ดีเด่น ระดับมัธยมศึกษา รางวัลการนำเสนอผลงานวิชาการระดับชมเชย ระดับดีเด่น และระดับดีเยี่ยม จากการแข่งขัน Thailand STEM Festival 2016 ถึง 2020 ของศูนย์ STEM ศึกษาภาคเหนือตอนบน เป็นต้น ด้านห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ และกระบวนการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์เน้นทักษะการคิด และนำกระบวนการเรียนรู้สเต็มศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมการเรียนรู้ให้ผู้เรียนด้วยการลงมือปฏิบัติจริงในทุกระดับชั้น โดยมีห้องปฏิบัติการทางฟิสิกส์ เคมี ชีววิทยา ดาราศาสตร์ คอมพิวเตอร์ และคณิตศาสตร์ที่เหมาะสม และเพียงพอกับผู้เรียน โรงเรียนได้รับงบประมาณสนับสนุน เพื่อจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ทางคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ในปีการศึกษา 2560 ถึง 2 ห้องเรียนสีเขียวที่ได้รับการจัดสรรจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กฟผ.ส่งเสริมผู้เรียนให้มีอุปนิสัยในการประหยัดพลังงาน และรักษาสิ่งแวดล้อม โดยการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติด้วยตนเองอย่างสนุกสนาน และได้รับความร่วมมือในการให้ความรู้ และสนับสนุนสื่ออุปกรณ์ เกี่ยวกับการเรียนรู้ในเรื่องแก๊สชีวภาพ และการแก้ไขปัญหาหมอกควัน จากวิทยาลัยพลังงานทดแทน มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ในโครงการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จากที่กล่าวมา เอื้อให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาศักยภาพอย่างสม่ำเสมอ มีความรู้ในการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง ก่อให้เกิดความรู้ที่คงทนต่อผู้เรียน ผลงานนักเรียน จากการพัฒนาตนเองของครูผู้สอน ส่งผลแก่ผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ทำให้ผู้เรียนเกิดองค์ความรู้ และสามารถต่อยอดความคิด สู่การแข่งขันทักษะต่างๆ อย่างหลากหลาย ตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน เช่น การแข่งขันสิ่งประดิษฐ์เชิงสเต็มศึกษา STEM Invention Contest การแข่งขันโครงงาน STEM ศึกษา โครงงานคณิตศาสตร์ โครงงานวิทยาศาสตร์ การแข่งขันทักษะทางวิทยาศาสตร์ กิจกรรมการแข่งขัน Lego Education Contest กิจกรรมชุมนุม STEM ศึกษาในโรงเรียน การแสดงเชิง STEM ศึกษา STEM Showcase การแสดงทางวิทยาศาสตร์ Science Show การแข่งขันเครื่องบินพลังยาง การแข่งขันหุ่นยนต์อย่างง่าย STEM Simple Robot Challenge กิจกรรมแข่งขัน STEM Challenge กิจกรรมการประกวดการสื่อสารเชิง STEM STEM Talk กิจกรรมการประกวดการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ควบคุมหุ่นยนต์ STEM Robot Cup การประกวดสุดยอดความคิดพิชิตปัญหา Intelligent Problem Solving Ideas Contest การแข่งขันการควบคุมแขนกลด้วยระบบอัตโนมัติ การแข่งขันเขียนโปรแกรมด้วยภาษาคอมพิวเตอร์ กิจกรรมการแข่งขัน Kid Bright Racing กิจกรรมการแข่งขันถ้ำหลวงกู้ภัย Challenge กิจกรรมฟิสิกส์สัปยุต กิจกรรมการแข่งขันคณิตคิดเร็ว การแข่งขัน GSP และการประกวดคลิปวิดีโอแนวทางการแก้ไขปัญหาหมอกควัน การนำนักเรียนเข้ารับการคัดเลือกเป็นตัวแทนระดับภาคเหนือตอนบน เข้าร่วมฝึกงานกับนักวิจัยของศูนย์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ สวทช ภาคฤดูร้อน และเข้าร่วมโครงการ Sakura Science High School Program เป็นตัวแทนภาคเหนือตอนบน ร่วมนำเสนองานประชุมวิชาการนานาชาติ นักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์ ICYS ครั้งที่ 28 ณ กรุงเบลเกรด สาธารณรัฐเซอร์เบีย สาขาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมผ่านระบบออนไลน์ และเข้าร่วมนำเสนองานระดับนานาชาติ ณ โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ในงาน MWIT Science Fair 2020 ในรูปแบบโปสเตอร์ เป็นต้น โรงเรียนเครือข่ายของโรงเรียนศูนย์ฝางชนูปถัมภ์ได้แก่ โรงเรียนนวมินทราชูทิศพายัพเชียงใหม่ โรงเรียนสันทรายวิทยาคม โรงเรียนพระวิทยาคม โรงเรียนแม่แตง โรงเรียนอรุโณทัยวิทยาคม โรงเรียนเวียงแหงวิทยาคม โรงเรียนมัธยมกัลยาณิวัฒนาเฉลิมพระเกียรติ โรงเรียนชัยปราการ โรงเรียนดอยเต่า และโรงเรียนแม่แจ่ม โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์มีความเชื่อมั่นในการบริหารจัดการโครงการห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบให้ประสบผลสำเร็จ และเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการ และตามตัวชี้วัดเกี่ยวกับการดำเนินงานในฐานะโรงเรียนศูนย์ขยายผลโครงการ รวมถึงการบริหารจัดการบุคลากร ครูผู้สอนคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ให้สามารถขยายเครือข่ายความรู้ ให้ความช่วยเหลือ และนิเทศติดตามโรงเรียนมัธยมศึกษา
Audio Jungle.